เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ เลนส์ตาของเราเนี่ยจะขุ่นลงไปเรื่อยๆค่ะ ภาวะที่เลนส์ตาขุ่นนี้เรียกว่าภาวะต้อกระจก การรักษาต้อกระจกในปัจจุบันก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาเทียมนะคะ โดยที่เอาเลนส์ที่เป็นเลนส์ธรรมชาติเนี่ยของเราเนี่ยที่ขุ่นๆเนี่ยออกไปแล้วก็ใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปแทน เลนส์ตาเทียมมีหลายแบบมากนะคะ ซึ่งปัจจุบันการแบ่งเลนส์ตาเทียมเนี่ยก็จะแบ่งตามคุณลักษณะเวลาที่ใส่ไปแล้วของเลนส์ตาเทียมนะคะ แบ่งตามการมองเห็นของคนไข้หลังผ่าตัดว่าคนไข้เห็นอย่างไรนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเลนส์ตานะคะที่เรียกว่า full range of vision หมายถึงว่าเห็นหมดเลย ระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลนะคะ หรือแบ่งตามที่เรียกว่า partial range of vision ก็คือ มองได้บางระยะนะคะ บางระยะอาจจะแบบยังไม่ชัดมากนะคะ การผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาเทียมในคนไข้ต้อกระจกเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกินประมาณ 20 นาที ถ้าเลนส์นั้นเป็นเลนส์ที่กำลังดีสำหรับการผ่าตัดไม่ยากเกินไปนะคะ หรือว่าเลนส์ที่เป็นเลนส์แบบ ธรรมดาไม่ได้มีโรคของเลนส์ตาอื่นแทรกซ้อนเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นาน การผ่าตัดก็เป็นการผ่าตัดสลายแผลเล็กในกรณีที่เลนส์ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ก็ใช้เครื่องอัลตราซาวด์ความถี่สูง เปิดแผลประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนะคะ เข้าไปแล้วก็เอาเครื่องเนี่ยไปสลายเอาเลนส์ออกแล้วก็ใส่เลนส์เทียมเข้าไปใหม่ การผ่าตัดแบบนี้ก็ฟื้นตัวเร็วนะคะ บางคนเนี่ยหลังผ่าเพียง1วันก็สามารถที่จะมองชัดได้แล้ว ใช้การหยอดยาชาโดยที่ไม่ต้องมีการดมยาสลบ แต่ในบางกรณีก็จะมีการดมยาสลบได้แต่เป็นส่วนน้อยเท่านั้น หลังผ่าตัดนะคะก็จะมีการปฏิบัติตัวแบบเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะการห้ามน้ำเข้าตา มีการหยอดยาหลังผ่า การแบบเหมือนจำกัดกิจกรรมบางชนิดที่ห้ามทำหลังผ่าตัด หลังจากนั้นเมื่อสายตาคงที่แล้วนะคะ ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ มองเห็นได้ดีขึ้นจากเลนส์ตาที่ขุ่นๆภาพก็จะสว่างขึ้น การใส่แว่นหลังผ่าตัดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเลนส์ตาเทียมค่ะ บางชนิดเนี่ยก็จะช่วยลดการพึ่งพาแว่น แต่เลนส์ตาบางชนิดเนี่ยก็ยังต้องใส่แว่นอยู่ในบางระยะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเกิดเป็นระยะไกลเนี่ยเลนส์ตาทุกชนิดนะคะ สามารถที่จะมองระยะไกลได้ ยกเว้นคนที่มีสายตาเอียงแล้วไม่ได้ใส่เลนส์แก้เอียง อันนี้ก็อาจจะแบบมองไกลอาจจะยังไม่ชัด มีภาพแบบซ้อนๆแสงกระเจิงโดยเฉพาะภาพแบบตัวเล็กๆไกลๆหรือว่าภาพตอนกลางคืนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเลนส์ตาเทียมว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วใส่เลนส์ชนิดไหน เพื่อให้ได้การมองเห็นหรือ performance ของตาเนี่ยดีที่สุดเนี่ยก็ต้องปรึกษากับจักษุแพทย์ที่จะเป็นคนผ่าตัดให้ สรุปนะคะ การผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาเทียมเนี่ยในคนไข้ที่เป็นต้อกระจกเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เลนส์ตาเทียมก็มีหลายชนิดขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ชนิดไหน ถ้าใช้ได้ถูกชนิดก็อาจจะสามารถลดการพึ่งพาแว่นไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะกลางหรือระยะไกลได้ค่ะ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ